มาหั่นหมูกันนะคะ พอดีว่าตอนที่หั่นหมูนี่ฝนตกหนักมากนะคะ ก็เลยบันทึกเสียงใส่ให้เพื่อนฟังนะคะ จะได้ไม่หนวกหูค่ะ เราซื้อหมูสะโพกมาจากโลตัสนะคะ เขาก็จะหั่นมาเป็นชิ้นอย่างนี้ค่ะ เราหั่นตามแนวหมูก่อนนะคะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ และหลังจากที่เรานำไปหมักแล้วก็นำไปอบเสร็จนะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้ค่ะ เพื่อที่จะใส่กล่องให้ลูกค้านะคะ และอีกอย่างการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ จะช่วยให้เวลาเราหมักค่ะ เครื่องปรุงต่างๆมันจะซึมเข้าตัวหมูได้ดีกว่าหมักทั้งชิ้นใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ แตงก็จะทำเป็นชิ้นพอดีๆนะคะ นี่เห็นไหม
ทำน้ำหมักก่อนนะคะ แตงจะใส่กระเทียมรากผักชีพริกไทยนะคะ ใช้กระเทียมสองหัวใหญ่นะคะ กระเทียมจีนนะ แล้วก็รากผักชีประมาณ สามถึงสี่ ต้นใหญ่ พริกไทยประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ ต่อหมู ห้ากิโลครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ผงรสดีนะคะ สามช้อน สามช้อนกินข้าวนี้นะคะ ใส่ผงพะโล้นะคะ หรือว่าผงอบเชยกับโป๊ยกั๊กนะคะ อันนี้เราไปซื้อจากร้านจีนเขาจะบดไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เอาความหอมนิดๆหน่อยๆนะคะ ใส่ประมาณ สองช้อนกินข้าวนะคะ ช้อนโต๊ะอย่างนี้ค่ะ ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ เราใช้เป็นซอสตัวนี้นะคะ เหตุผลเลยคือเขาเป็นขวดพลาสติกเวลาใส่แล้วมันบีบง่ายนะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ว่าห้ามใช้เป็นแกลลอนที่เขาขายราคาถูกๆนะคะ เพราะว่าอย่างนั้นคือเขาจะไม่อร่อยแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับเป็นยี่ห้อที่ไม่ค่อยได้มาตรฐานด้วยนะคะ อันนี้นะคะ ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ จะใส่เยอะนิดนึงค่ะ หมู ห้ากิโลนะคะ แตงจะใส่ประมาณครึ่งขวดนะคะ ครึ่งขวดนี้ปริมาณของขวดนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะคะ แตงใส่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือ สองช้อนชาค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณ ห้าสิบ กรัมค่ะ หรือว่า หนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็ใส่ซอสตัวนี้นะคะ หนึ่งทัพพีค่ะ แตงใส่บ่อยจนกะปริมาณถูกนะคะ ว่าใส่เท่าไหน แต่ว่าถ้าเพื่อนตวงก็ประมาณ หนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะคะ แตงจะใส่ลงไปหนึ่งส่วนก่อนนะคะ น้ำผึ้ง แตงใช้เป็นน้ำผึ้งดอกลำไยตัวนี้นะคะ ใส่ลงไป ประมาณ ห้าสิบ กรัมก่อนนะคะ หรือว่าหนึ่งทัพพีนะ แล้วเดี๋ยวเวลานำไปอบเราค่อยไปชุบน้ำผึ้งอีกครั้งหนึ่งเพื่อกลิ่นหอมนะคะ เขาจะหอมมากค่ะ ใส่สีผสมอาหารตัวนี้นะคะ ใช้เป็นสีสดหรือว่าสีไข่กุ้งนะคะ เขาจะให้สีส้มนะคะ ใส่แล้วก็ลองคนๆดูนะคะว่าสีได้ปริมาณสีที่เราต้องการหรือยัง เพราะว่าน้ำซอสที่เราใส่ไปอ่ะเขามีสีดำนะคะ เราใส่สีส้มลงไปเขาก็จะไม่ส้มแปรดนะคะ นี่ค่ะแตงก็จะ ใส่แล้วก็คนๆดูนะคะ ขั้นตอนนี้คือคนแล้วหอมน้ำผึ้งมากนะคะ ถ้าจะเช็คสีนะคะ ก็เอาหมูนะคะ หมู ประมาณนี้นะคะ โอเคนะ ถ้าสีแสดเกินไปอยากจะตัดสีก็ใช้ซอสซีอิ๊วดำนะคะ แต่แตงคิดว่าสีเนี้ย ได้แล้วนะคะสำหรับแตง แล้วแตงก็จะใส่ผงฟูนะคะ ผงฟูที่ใช้ในการทำอาหารนะ เพื่อที่จะให้ หมูของเรานุ่มนะคะ เพราะว่าเราใช้เป็นหมูเนื้อแดงนะ แตงใส่ผงฟูไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากที่คนส่วนผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ แตงก็จะนำหมูลงไปใส่เลยนะคะ แตงล้างมือเสร็จเรียบร้อย ล้างมือสะอาดมากนะคะ เพราะว่าขั้นตอนนี้คือมันต้องใช้มือนวดจริงๆ แล้วใช้ถุงมืออะแตงไม่ถนัดจริงๆนะคะ เพราะว่าน้ำซอสมันจะทำให้ถุงมือเราขาดง่ายนะคะ แตงเคยใช้ แล้วนะคะ อันนี้คือกรมอนามัยต่างๆไม่ต้องเข้านะคะ เพราะว่าแตงล้างมือฟอกมืออย่างสะอาดมากค่ะ นี่นะคะ หมูประมาณห้ากิโลครึ่งกับเกือบ หกกิโลนะคะ เดี๋ยวแตงจะให้ดูเนื้อหมูที่หั่นนะคะ เพื่อนเห็นไหมคะว่าเส้นแนวหมูเขาจะอยู่อย่างนี้ เราก็จะหั่นแบบนี้ พอเราอบเสร็จใช่ไหม หมูเขาก็จะแข็งเป็นก้อนแข็งอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเวลาเราหั่นให้ลูกค้าเราก็จะหั่นแบบนี้ เฟียบ เฟียบ บางๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ หมูเขาก็จะไม่ติดฟัน ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ เนี่ย ขนาดเนื้อแดงล้วนๆอย่างเงี้ย ก็ไม่ติดฟันนะคะ เพราะว่าเราจะดูเส้นแนวหมูเขาจะอยู่อย่างนี้ เวลาเราหั่นเราก็จะหั่นแบบนี้ นะคะ แล้วมันจะติดส่วนผังผืดไปด้วยทุกชิ้นที่เราหั่นนะคะ ส่วนเนี้ยเวลาอบเสร็จมันก็จะอร่อยนะคะ นี่เห็นไหมคะ แตงจะหั่นให้ทุกชิ้นมันติดผังผืดหมดเลย ติดเนื้อขาวนิดหน่อยหมดเลย เพราะว่าเส้นแนวหมูเป็นแบบนี้ เราหั่นหั่นหั่น เดี๋ยวพอเราอบเสร็จใช่ไหมคะ เขาก็จะเป็นชิ้นแข็งโป๊กเลยนะคะ แล้วก็หั่นหั่นหั่นนะคะ นี่ค่ะ หมักทิ้งไว้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง แตงหมักหมูเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแตงก็จะเอาใส่ตู้เย็นแล้วพรุ่งนี้ตอนตีสี่หัวรุ่งนะคะ เราก็จะเอาออกมาอบกัน หมักหลายชั่วโมงนะคะ มันก็จะอร่อย ขั้นตอนนี้คือใช้มือนวดนะคะ นวดประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ นวดให้ทุกชิ้นเขาโดนน้ำซอสนะคะ นี่คือเหตุผลนะคะว่าทำไมเราถึงต้องปรุงน้ำซอสให้เสร็จก่อนที่จะใส่หมู เพราะว่าเราใส่หมู ถ้าเราใส่หมูเสร็จแล้ว เราเอาซอสปรุงรสใส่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 ลงไป มันจะไม่โดนหมูอย่างทั่วถึงนะคะ นี่นี่ค่ะ ซอสเขาจะชุ่มๆ เพื่อนจะสังเกตว่าแตงใช้น้ำซอสเยอะมากนะคะ เหตุผลเพราะว่าน้ำซอสนี้นะคะ หลังจากที่เราอบหมูเสร็จแล้วนะคะ ตัวน้ำซอสนี้เราก็จะเอาไปทำเป็นน้ำหมูแดงให้ลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเยอะนิดนึง เดี๋ยวพอน้ำซอสที่เหลือนี้นะคะ เราก็จะเอาไปตั้งไฟแล้วก็เติมน้ำเปล่านะคะน่ากินไหมคะ ร้านแตงขายไม่แพงนะคะ ขายแค่กล่องละหกสิบบาทเอง แล้วก็มีบะหมี่ก็เป็นบะหมี่ผักนะคะ เป็นเส้นญี่ปุ่นก็จะไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ยังมีเสิร์ฟกับเห็ดผัดน้ำงา น้ำมันงาอีกนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวแตงจะถ่ายให้ดูนะ กล่องละหกสิบบาทเองค่ะ แถมยังมีบริการส่งฟรีด้วยนะว้าวนี่นะคะ เดี๋ยวก็เอาพลาสติกแรปนะคะ ปิดปากให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นนะจ๊ะ พรุ่งนี้ตีสี่มาเจอกัน
นี่นะคะหมูหลังจากที่เราหมักไว้หนึ่งคืนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่นะคะ เดี๋ยวแตงจะให้ดูนะคะ ก็สีก็สวยดีนะคะ เดี๋ยวจะนำไปอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอันล่างๆอบก่อนนะคะ นี่นะคะใส่ลงไปในหม้ออบลมร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวแตงจะใช้ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศาก่อนนะคะ เพราะว่าหมูชิ้นค่อนข้างที่จะหนานะคะ ใช้ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศา ยี่สิบ นาทีค่ะ
นี่นะคะคือหมูที่อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แตงอบรอบแรกคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา ยี่สิบ นาที แล้วก็รอบที่สองนะคะ ไฟ สองร้อย องศา อ่า ยี่สิบ นาที แต่ถ้าเพื่อนหมูชิ้นประมาณเนี้ย ชิ้นไม่ใหญ่มากก็ไฟ สองร้อย ไปได้เลยค่ะ สีเขาก็จะสวยกว่านี้นะ แต่ว่าแตงไม่กล้าใช้ไฟ สองร้อย เพราะว่าเนี่ยมันมีบางชิ้นที่มันหนามากนะคะ กลัวว่าข้างในจะไม่สุกนะ เนี่ยถ้าชิ้นเล็กๆ สีเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยค่ะ แต่แตงหั่นให้ดูข้างในนะคะ นี่นะคะ ชิ้นที่หนาที่สุดนะคะ ในรอบนี้ที่อบนะ ข้างในก็สุกนะคะ สุกแบบเนื้อไม่แข็งมากนะคะ เนื้อยังมีความชุ่มฉ่ำ เห็นไหมคะ เพื่อนไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่มีรสชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะมีน้ำราดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาแค่ให้เนื้อของเรามีความหอม แล้วก็นุ่มไม่แข็งกระด้างก็พอแล้วนะคะ อันนี้ก็วิธีทำหมูแดงแบบง่ายๆนะคะ แตงทำใส่ในบะหมี่นะคะ ถ้าเพื่อนจะนำไปทำเป็นข้าวหมูแดง บะหมี่หมูแดงก็สามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวแตงจะให้ดูตอนที่แตงจัดออเดอร์เสร็จนะคะ ว่าออกมาหน้าตาเป็นยังไงค่ะ